สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเติมคำช่วยหรือคำเสริมสยาท้ายคำกริยาเพื่อสร้างคำนามในภาษาพม่ากันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าซา ซา แปลว่า กิน ถ้าเราเติมคำว่าสยาเข้าไป จะเป็นซาสยา ซาสยา กลายเป็นของกิน ของกิน คำว่าเย เย แปลว่า เขียน ถ้าเราเติมคำว่าสยาเข้าไป เยสยา เยสยา กลายเป็น สิ่งที่เขียน สิ่งที่เขียน เต้า เต้า แปลว่า เติม ถ้าเราเติมสยาเข้าไป เต้าสยา เต้าสยา แปลว่า เครื่องเติม เครื่องเติม พัด พัด แปลว่า อ่าน ถ้าเราเติมสยาเข้าไป พัสยา พัสยา แปลว่า เรื่องสำหรับอ่าน เรื่องที่อ่าน เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ထမင်းခေါက်ဆွဲစတဲ့စားစရာတွေရောင်းမယ်။ထမင်းခေါက်ဆွဲစတဲ့စားစရာတွေရောင်းမယ်။จะขายอาหารเช่นข้าวและก๋วยเตี๋ยว จะขายอาหารเช่นข้าวและก๋วยเตี๋ยว ကော်ဖီကိုကာကိုလာစတဲ့သောက်စရာတွေသောက်မယ်။ကော်ဖီကိုကာကိုလာစတဲ့သောက်စရာတွေသောက်မယ်။จะดื่มเครื่องดื่มเช่นกาแฟโคคาโคลา จะดื่มเครื่องดื่มเช่นกาแฟโคคาโคลา ဘောပင်ခဲတံစတဲ့ရေးစရာတွေဝယ်မယ်။ဘောပင်ခဲတံစတဲ့ရေးစရာတွေဝယ်မယ်။ จะซื้อเครื่องเขียน เช่น ปากกา ดินสอ จะซื้อเครื่องเขียน เช่น ปากกา ดินสอ အင်္ဂလိပ်စာအုပ် ဗမာစာအုပ်စတဲ့ဖတ်စရာတွေဖတ်မယ်။အင်္ဂလိပ်စာအုပ် ဗမာစာအုပ်စတဲ့ဖတ်စရာတွေဖတ်မယ်။ จะอ่านเรื่องให้อ่าน เช่น หนังสือภาษาอังกฤษและภาษาพม่า จะอ่านเรื่องให้อ่าน เช่น หนังสือภาษาอังกฤษและภาษาพม่า กซา กซา แปลว่า เล่น ถ้าเราเติมสยาเข้าไป กษาสยา กษาสยา แปลว่า ของเล่น ของเล่น ยี ยี แปลว่า หัวเราะ ถ้าเราเติมสยาเข้าไป ยีสยา ยีสยา กลายเป็นเรื่องขบขัน ตลก ตลก ชิด ชิด แปลว่า รัก รัก ถ้าเราเติมสยาเข้าไป ชิดสยา ชิดสยา แปลว่า น่ารัก น่ารัก วูด วูด แปลว่า สวมใส่ ถ้าเราเติมสยาเข้าไป วุษยา วุษยา แปลว่า เสื้อผ้า เสื้อผ้า เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ကလေးအတွက်ကစားစရာတွေဝယ်ပေးမယ်။ကလေးအတွက်ကစားစရာတွေဝယ်ပေးမယ်။ จะซื้อของเล่นให้เด็ก จะซื้อของเล่นให้เด็ก။
ကလေးတွေချစ်စရာသိပ်ကောင်းတယ်။ကလေးတွေချစ်စရာသိပ်ကောင်းတယ်။เด็กๆน่ารักมาก เด็กๆน่ารักมาก ရယ်စရာဟာသလေးတွေဖတ်ချင်တယ်။ရယ်စရာဟာသလေးတွေဖတ်ချင်တယ်။อยากอ่านเรื่องตลก อยากอ่านเรื่องตลกขบขัน ဝတ်စရာအဝတ်အစားတွေလျှော်မယ်။ဝတ်စရာအဝတ်အစားတွေလျှော်မယ်။จะซักเสื้อผ้าที่สวมใส่ จะซักเสื้อผ้าที่สวมใส่ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ。